บรรยากาศช่วงเช้า ของวันที่ 25 มกราคม 2568 ณ วัดขุนสมุทรจีน สมุทรปราการ ช่วงเช้าของ ณ เวลา 6 โมงเช้า ก็น้ำทะเลกำลังหนุนขึ้น รับบรรยากาศลมพัดเย็นๆ สบาย ริมฝั่งวัดขุนสมุทรจีน สมุทรปราการ ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น ดูนกกระเรียง เช้าก็กำลังหากินหาปลา หากินปลาตามธรรมชาติของเขา อยู่ใกล้น้ำก็อาหารเยอะ หอยปูปลาอุดมสมบูรณ์ ฝั่งนี้ที่ท่านกำลังเห็นก็เป็นบริเวณวัดขุนสมุทรจีน สมุทรปราการ ถ่ายภาพช่วงน้ำทะเลกำลังหนุนขึ้น เสียงลมพัด เสียงคลื่นทะเลซัดกับเสา วัดสมุทรขุนจีน สมุทรปราการ ก็ไม่ไกลจากทะเลเท่าไหร่นะ ก็